ครับ 1. แผลถลอกส่วนใหญ่เกิดจากการหกล้ม เป็นแผลตื้นๆ บริเวณผิวหนังมีเลือดออกเล็กน้อย ควรปฐมพยาบาลเพื่อป้องกันการติดเชื้อ ซึ่งอาจเกิดขึ้นได้ภายหลัง การปฐมพยาบาลผู้ที่ได้รับบาดเจ็บแผลถลอก 1. ล้างแผลด้วยสบู่และน้ำให้สิ่งสกปรกออกให้หมด 2. ใช้ผ้าหรือสำลีที่สะอาด เช็ดแผลให้แห้ง 3. เช็ดรอบๆแผลด้วยแอลกอฮอล์สำหรับล้างแผล 4. ใส่ยาสำหรับใส่แผลสด 5. ไม่ต้องปิดแผลและแผลจะหายได้เองภายใน 3-4 วัน